เอาเลยครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะผมอยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์และวันนี้ผมก็จะมารีวิว ADD-On นะครับก็จะเป็น ADD-On งูนั่นเองหรือว่าจะเป็นขอเพลงที่มันมีงูออกมานะครับผมโอเคก็สำหรับ ADD-On นี้จะเป็นยังไงก็กระทืบไลค์ให้ถึง200ไลค์แล้วก็ไปชมคลิปกันเลย
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. High all the time.
โอเคสำหรับ ADD-On นะครับก็จะมีแต่งูอย่างเดียวนะครับมันก็จะเปลี่ยนจากไข่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะผมมาเป็นงูนะนี่ไข่ก็จะอยู่ตรงนี้เลย spawn มัน โอเคเรามาดูการเสกเลยแล้วก็ให้เราวางไปนี่ก็จะได้งูนะครับเลื้อยได้ด้วยดูว่ามันจะตุย creeper ไหม โอ้โหเลื้อยอย่างเดียวเลยไม่ดูเหี้ยอะไรเลยดูตุยอันนี้ไหม ไม่ตุยครับ มันจะตุยพวกสัตว์นะครับผมพวกนี้ตุยแม่หมู ตุยหมูไหม โอ้โหไม่ตุยเลย นะ ดูดิโอ้โหมันไม่ตุยเลยครับ แกะมันตุยแต่แกะนะครับผมเอาหมูก็ตุย ว้าวแต่มันไม่ตุยพวก monster นะ นี่ครับมันตุยแค่นี้นะครับนะนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยโอ้โห เดี๋ยวปล่อยไว้เยอะๆเลยนะครับผมมันไม่ตุยหมีด้วยนะครับผม นี่ดูปล่อยแกะเยอะบอกเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายเองแหละนะ ดูครับผมนี่โอ้โหเลื้อยโคตรเท่เลยนะครับผม ว้าวเห็นไหม ADD-On ก็ มีประมาณนี้แล้วเนาะนะครับผมโอเค โคตรแจ๋วเลยเอาไว้เล่นได้เลยนะเนี่ยเป็นงูมันน่าจะตุยเราอยู่นะไม่รู้เหมือนกันโอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ